Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aghoratamatthaṇṭhitaṃ taṃ ve bhaddekarattoti. ให้เราเป็นคนขยันทั้งวันไม่ซึมเศร้า นั่นแหละมีแต่ละวันที่นำโชค เป็นเรื่องธรรมดา หากทว่าต้องเสียใจ โลกนี้เคยมีใครจะสุขได้เพียงด้านเดียว ทางชีวิตไกลและกว้าง คงมีบ้างที่เปล่าเปลี่ยว ใช่มีเราเป็นคนเดียวที่โดดเดี่ยวบนทางไกล ใครบ้างไม่เคยทุกข์ ใครบ้างไม่เคยทุกข์ พบแต่สุขทุกวันไป มีใครไม่เคยเสียใจตลอดทางไกลชีวิตคน ก็ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย พระเถรานุเถระผู้รอที่จะสวดอภิธรรมและร่วมบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณแม่มุ้ยเฮี้ยง วงศ์สุทน ผู้ล่วงลับจากไป ท่านอายุ 77 ปี เจริญพรโยมญาติมิตรพี่น้อง วงศ์สุทนทุกคนนะ สุทน น้องเล็ก น้องทิพย์ น้องดา ญาติมิตรที่ไม่ได้เอ่ยนาม เพื่อนๆ ที่รู้จักบ้าง ไม่ได้รู้จักบ้าง พระก็ไม่ใช่คนไกล ประกาศว่าเป็นคนพังงา แต่จริงๆ บ้านอยู่วัดต้นลำไยนี่เอง เป็นลูกท่าม่วงนี่แหละ แต่ว่าไปบวชนครปฐม แล้วก็เขาส่งไปอยู่เฝ้าที่ดินวัดที่ท้ายเมืองพังงา เนี่ย วันนี้ก็อยากจะนำข้อคิดนำกำลังใจ มาร่วมแสดงความอาลัยกับคุณแม่ที่จากไป บางครั้งการตัดสินใจเนี่ย มันอยู่ในทางเลือกนะ ถ้าโยมใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ร่วมเนี่ย กำลังเป็นเหมือนพระนะ บางครั้งเราอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกทำหรือไม่ทำ เราจะต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ หรือมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่าทำอะไรดี จะไม่ทำอะไรดี จะหยุดดีไหม จะเดินต่อดีกว่า หรือไม่เอาแล้ว เส้นทางบางเส้นทางมันเจ็บปวดมันขรุขระ มันอาจจะต้องเจอทุกข์เจอความทรมาน มันอาจจะเจ็บปวดไปนาน เอ้ยเราเลือกที่จะสบายดีกว่าไม่ต้องดิ้นเราอยู่ในที่ปลอดภัยเรา safe zone เอ้ยอะไร เราจะต้องขาดอิสรภาพหรือเราต้องจำนนทั้งๆที่มันไม่ใช่ชีวิตเราเลย เราเลือกได้ไหมสมมติในชีวิตเราเนี่ยน่าคิดนะเดี๋ยววันนี้เราคงจะได้พูดคุยกัน พระนี่ก็เลือกได้ไหม อยากอยู่นครปฐมอยากอยู่กาญจนบุรีอยากอยู่ใกล้แม่ ไม่ได้อยากอยู่พังงานะแต่บางทีชีวิตเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ เราเลือกที่จะสึกดีไหมบางทีตัดสินใจดูแล้ว บวชไปนี่มันจะได้อะไรกับชีวิตนะ ถ้าแม่เจ็บแม่ป่วยไม่สบายเรามีทางเลือกอะไรบ้างนะ อันนี้ก็น่าคิดพระหลายรูปเป็นพระผู้ใหญ่ มีความรู้เป็นมหาปริญญาท่านก็เป็นพระปกครอง คุณแม่ท่านก็ป่วยก็เจ็บ ลูกหลานก็เกี่ยงกันเฮ้ยเอ็งดูสิฉันไม่มีเวลา ฉันไม่ว่างเอาตังไปบางคนไม่ให้ทั้งเวลาไม่ให้ทั้งเงิน ไม่ให้การปฏิบัติรับใช้ หลวงพี่นั่นแหละ ไม่มีงานมีการอะไร ดูแลแม่สิ พระก็ต้องสึกกันไปหลายรูปเลยนะถ้าอาตมาเป็น ผู้มีอำนาจในประเทศไทยนะ ถ้าสสรัฐมนตรีนั่งอยู่แถวนี้ลองช่วยกันผลักดันกฎหมายสักฉบับได้ไหม เราน่าจะตั้งเงินเดือนให้แม่พระนะ ถ้าใครมีอำนาจใครร่วมลงชื่อร่างกฎหมาย ถ้าแม่พระท่านใดที่บวชเกิน20พรรษาเนี่ยหรือพระหนุ่มเณรน้อยเนี่ย แม่พระพ่อพระน่าจะมีอยู่กินใช้หรือ การที่ท่านได้รับการ ดูแลยามเจ็บยามไข้ อันนี้มันก็เลือกยากนะ จะกลับไปดูแลพ่อแม่ดีไหมสึกดีกว่า หรือจะต้อง นี่คือทางเลือกในชีวิตที่มันอึดอัด บางครั้ง หลายคนเอ๊ะฉันทำงานอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ตัวเองเลยมันอึดอัด มันคับเครียดมันกังวล ลาออกดีกว่าฉันอยากจะไปทำในสิ่งที่ฉันรักนะ มีคุณหมอท่านหนึ่งนะ เรียนหมอเรียนแพทย์เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจ ชีวิตตัวเองของท่านเนี่ย เป็นคนชอบวาดการ์ตูน ก็มีความสามารถในการเขียนแอนิเมชัน การที่จะตัดสินใจในทางเลือกของชีวิตครั้งหนึ่งท่านก็ลำบากใจ รักษาอาชีพ เราจะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยมีคนเคารพนับถือคุณพ่อคุณแม่สบายใจ หรือเราจะเดินตามความฝันของเราไปเป็นนักวาดการ์ตูนนะอันนี้พระไม่เฉลยให้โยมฟังแต่โยมลองคิดดูนะ บางครั้งอาตมาทราบว่าการจากไปของคุณแม่มุ้ยเฮียงเนี่ย เพื่อนสุทน เรารู้จักคบกันมาตั้งแต่ปี 2528 เวลาก็ 30 กว่าปีเนี่ย สิ่งที่เราเห็นคุณแม่คืออะไรหลวงพี่เป็นเด็กน้อยๆจากต้นลำไยไปรอรถที่อำเภอท่าม่วงก็รออยู่หน้าบ้านสุทนเจอแม่มุ้ยเฮียง สิ่งที่เห็นแม่ก็คือความขยันนะ แม่ขยันแม่ไม่ค่อยหยุดเลยงานการแล้วถามว่า แม่เนี่ย แทบจะไม่เคยปิดร้านถ้าไม่ใช่วันตรุษจีน ตั้งไว้เนี่ยเขาบอกว่าความขยันทั้งวันไม่ซึมเศร้า ทุกๆวันย่อมมีตะวันนำโชคนะถ้าคนขยันเรานึกถึงหน้าแม่เนี่ยแล้วไม่ได้ขยันธรรมดานะขยันแบบมีรอยยิ้มมีความเมตตากรุณา ไป ก็ ต้อนรับขับสู้ดูแลเพื่อนๆของลูกอย่างก็เรียกว่าสบายใจอ่ะไปบ้านเจอแม่ทีไรแม่ก็ถามไถ่ ไปยังไงมายังไงกินข้าวหรือยัง นี่คือความที่เราเห็นท่าน ทราบว่าการเจ็บป่วยการจากไปของท่านเนี่ยมันอยู่ใน ช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจ ว่าเรารู้ว่าแม่หัวใจตีบ คนเป็นแพทย์คนเป็นหมอก็อยากรู้ว่ามันตีบแค่ไหนนะจะรักษาแม่จะบอลลูนแม่จะเอาไงดีวะ ฉีดสีดีไหมนี่คือเพื่อนเล่าให้ฟัง ทั้งที่รู้ว่าอันตราย เราก็อยากจะพิสูจน์อยากจะทดลองอยากจะทำให้แม่ที่ดีที่สุด เราเลือกแล้วจะฉีดสีท่านเพื่อจะดูว่าเส้นเลือดหัวใจตีบแค่ไหนแต่ว่าก็ด้วยสารเคมีบางชนิดมันก็อาจจะไปมีผลกระทบกับร่างกายที่ชราภาพ วันนี้ ขอให้มองชีวิตแม่ที่จากไปในการตัดสินใจอย่าโทษตัวเองอย่าคิดว่าเราผิดพลาด อย่าคิดว่ามันเพราะอย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้รู้อย่างนี้เราคงจะไม่ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณแม่เนี่ยถ้าเรามองท่านว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ เมื่อกี้พระเกริ่นนำก่อนไปว่าเป็นเรื่องธรรมดาหากเพราะว่าต้องเสียใจ คือไม่มีใครที่จะมีความสุขได้ทุกเรื่องไม่มีใครตัดสินใจอะไรแล้วมันถูกต้องทุกเรื่องและมันก็ไม่มีการตัดสินใจอะไรที่เรียกว่ามันแย่ทุกเรื่องนะ หลายคนตัดสินใจเลือกที่จะน่าใช้ชีวิตที่มีอิสระเลือกที่จะมีเสรีภาพให้ตัวเอง ละ ยศอำนาจตำแหน่ง ยอมฝ่ายอมฟันยอมให้คนดูถูกดูแคลนเพื่อที่จะอะไรขอ ความฝันของตัวเองของอิสรภาพเนี่ยที่มันยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง วันนี้เราจากคุณแม่ไปเนี่ยหลวงพี่คิดว่าชีวิตมันเป็นเช่นนั้นเอง อย่างที่บอกว่าเมื่อธรรมดามาถึง ถ้าเรารู้ให้ทัน เราทำตัวให้ถูก เราทำใจให้ได้ ชีวิตมันเป็นเช่นนี้เอง ความตายมันก็เป็นเพียงการเปลี่ยนรูปของชีวิต การพลัดพรากจากสิ่งที่รักย่อมเป็นทุกข์ แต่ความตายมันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงสภาพของเรา มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นอย่างนั้นเอง เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเกิดความผูกพันกับสิ่งที่เรารัก เรารักแม่เรา เราก็ผูกพัน เราไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลง เราเองบางทีเราก็ไม่อยากปล่อยแม่ หลายคนคิดว่า ถ้าสิ่งนั้นหมดชีวิตไปจากเรา เราก็อยากจะยึด อยากจะยื้อ อยากจะทำให้ท่านอยู่กับเรานานๆ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะ ถ้าหากเราไม่ฝึกทำใจเนี่ย อันนี้พระอยากจะบอก ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตมันต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องพลัดพราก หรือมันมีความตายเป็นธรรมดา เราไม่เคยทำความเข้าใจ เราไม่เคยเตรียมใจรับความตายของคนที่เราผูกพันเนี่ย มันจะเป็นเรื่องหนักมาก มันจะเป็นเรื่องที่มาทับถมจิตใจเรา แล้วบางทีมันจะทุกข์มาก อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษนู่นโทษนั่นโทษนี่ การจากไปของคนที่เรารัก อย่าให้มันเป็นทำให้เราทุกข์หนักใจ อันนี้อาตมาบอกว่ามันเป็นธรรมดา พระก็บอกโยมทุกคนแหละ ความตาย ความพลัดพราก ความแก่ ความเจ็บเป็นธรรมดา เมื่อธรรมดามาถึง เรารู้เท่าทัน เราทำตัวถูก เราทำใจได้ แม่ไม่ต้องห่วงอะไร พวกเราพี่น้องกันจะรักกัน จะสามัคคีกัน แม่ไม่ต้องห่วงทรัพย์ แม่ไม่ต้องห่วงบ้าน แม่ไม่ต้องห่วงกิจหน้าที่การงานอะไร การตัดสินใจที่ลูกได้ทำไปแล้วทั้งหมดทุกๆคนขอให้ภูมิใจ ขอให้รู้สึกสบายใจ การจัดการกับไอ้การพรากเนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่ามันเจ็บปวดนะ ไม่มีใครอยากจะเสียของรัก ไม่มีใครอยากจะเสียคนรัก แต่ต้องฝึกที่จะยอมรับมันด้วยความเข้าใจ มันเจ็บปวด แต่จะทำยังไงให้มันบรรเทาได้เร็วเนี่ยอันนี้ก็สำคัญ มันมีน้ำตา งานเลยว่า การแสดงความอาลัยไม่ใช่เอาน้ำตามาร้องไห้มาฟูมฟาย แต่เราควรจะต้องระลึก เราต้องกอง เราต้องทำอย่างไรให้อาลัยเกิดคุณค่า อาลัยแปลว่ากองไว้ ไม่ใช่แปลว่าฟูมฟาย ไม่ได้เสียน้ำตาเลย หิมะบวกอาลัยเป็นหิมาลัย เป็นภูเขาหิมะขนาดใหญ่ วิทยาบวกอาลัยเป็นวิทยาลัย เป็นความรู้มากมายมารวมกัน คุณแม่มุ้ยเฮี้ยงเป็นธรรมะนะ ท่านคือธรรมะให้เราได้เห็นความจริง ความพลัดพราก ความเจ็บ ความแก่ ความตาย ธรรมะบวกอาลัย เราจะมาอาลัยในธรรมะของแม่ นึกถึงคนนึกถึงธรรมนึกถึงคนนึกถึงความดีแม่มีความขยันแม่มีรอยยิ้มแม่สู้ชีวิต เราไม่ต้องบอกแล้วว่า สมัยแม่เป็นหนุ่มเป็นสาวนี่กว่าแม่จะประสบความสำเร็จแม่มีความลำบากแม่ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ความเหนื่อยความทุกข์ความยากของแม่เป็นบทเรียนให้เราต้องอาลัยนะหลายคน การจากไปของเขาเนี่ยมีคนระลึกนึกถึงสร้าง อนุสรณ์สถานสร้างสิ่งที่ต้องบอกคุณความดีเรานึกถึงคนพอเรานึกถึงความดีโอ้ยมันปลื้มใจ เราก็ระลึกนึกถึงแม่เราได้หลายเรื่องแล้วเรามีรอยยิ้มเรามีความสุขนะครับเราเข้าใจสัจธรรมเราทำใจได้การปล่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะ แต่วันนี้ลองคิดดูว่าเรามีอะไรที่เรายึดถือแล้วเราไม่ปล่อยจนมันเป็นทุกข์ อาตมามาเป็นพระเป็นเพื่อนของสุทนเป็นลูกชายของแม่คนเดียว พระเนี่ยก็จะบอกว่า ธรรมดานะในความที่เราจะต้องเจอทุกข์เจอปัญหา แต่การยึดมั่นถือมั่นการไม่ปล่อยเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์มากวันนี้ถ้าใครก็ตามที่กำลังอยู่ในการตัดสินใจอะไรก็ตาม มีคำกล่าวคำหนึ่งนะ จงมีทางเลือกที่สองเสมอ จงมีทางเลือกที่สองเสมอ มันมาจากหนังจีน จอมยุทธโดนลูกศิษย์คิดล้างครู เข้าไป ท่านก็บาดเจ็บกำลังกระอักเลือดก็หนีเข้าไปในห้องนอน ภายในห้องนอนปรากฏว่ามันตันซะแล้วมันไม่มีที่จะไปมีแต่เตียงสี่เหลี่ยม ในขณะที่อาวุธลับของลูกศิษย์ที่คิดร้ายของท่านจะส่งมาอีกดอกทันใดนั้นเอง ขอจบการแสดงธรรมไว้เพียงเท่านี้ได้ไหม ไว้เล่ากันปีหน้า อะไรจะเกิดขึ้น ติดตามตอนต่อไป EP 2ได้ปะ แต่โยมที่นั่งอยู่ในนี้คงจะด่าพระในใจนะเราก็ไม่เล่าให้จบ ท่านเอามือไปกดข้างเตียงว่าเตียงมันพลิก อาวุธลับนั้นก็ไม่โดนตัวท่านแล้วใต้เตียงยังไม่พอขนาดนั้นใต้เตียงของท่านยังมีเรือลำน้อยเป็นลำธารเล็กๆที่ท่านถ่อเรือออกไป แล้วก็เก็บความแค้นเอาไว้ในใจเดี๋ยวเจอกัน ยุทธภพนี้เงียบหายไปจาก จอมยุทธท่านนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็คิดว่าท่านตายวันหนึ่งท่านกลับมาท่านก็คิดว่าหนังจีนก็เป็นเรื่องนั้นแหละล้างแค้นกันไม่จบไม่สิ้นลูกศิษย์ถามว่าท่านอาจารย์ ท่านรอดมาได้ยังไงเนี่ยพวกเราคิดว่าท่านน่าจะตายไปแล้วนะ ท่านพูดมาคำหนึ่งว่าเรามีเลือกที่สองเสมอ โอ้คำนี้เลยเป็นคำที่แม่นยำในใจอาตมาเหมือนกันนะว่า เรามีทางเลือกที่สองเสมอทุกวันนี้เรามีทางเลือกอะไรที่สองในใจไหม คิดไหมครับว่าชีวิตเรามีทางเลือกอะไร คือที่ท่านไม่ตายเพราะว่าท่านไม่ประมาทถ้าเป็นธรรมะของพระ ทางเลือกที่สองยกตัวอย่างอีกทางหนึ่งอ่ะสมัยหนึ่งนักศึกษาเรียนสถาปนิกสถาปัตยกรรมต้องออกแบบกันอาจารย์ให้ออกแบบตึกบอกลูกศิษย์ไปออกแบบอาคารกันมาที่คิดว่าดีที่สุดของเธอ นักศึกษา 30-40 คนออกแบบเสร็จแล้ว ทำการลงสีระบายหรือก็นำเสนอหน้าชั้น นักเรียนคนหนึ่งนำตึกที่มันทันสมัยโมเดิร์น ดูสวยดูดีอ้าวนำเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วยความภูมิใจ อาจารย์ถามคำหนึ่งว่าตึกเธอนี่มันเท่ดีนะมันทันสมัยเหลือเกินแต่ ตึกเธอไม่มีหน้าต่างเหรอ โธ่อาจารย์เขาไม่ใช้แล้วหน้าต่างเดี๋ยวนี้เขาเปิดแอร์กันผมมีระบบ air condition ทำความเย็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อ่ะ ท่านอาจารย์ก็ฟังฟังไป เอ๊ะแล้วถ้าเกิดแอร์เธอถูกขโมย โธ่อาจารย์มีระบบรักษาความปลอดภัยแอร์ก็ไม่ได้ขโมยง่ายหรอกมันไม่ได้หายง่ายว่าใครจะยกแอร์ไประบบแอร์ของผมเอาติดล็อกตรงนั้นตรงนี้พูดไป อาจารย์ถามมาอีกคำหนึ่งว่าเธอ ถ้าไฟดับเนี่ย ตึกเธออยู่ได้ไหม นักศึกษาคนนั้นก็อึมอึมอักอักโอ้โอ้เออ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  งั้นผมไปออกแบบใหม่ก็ได้ครับแสดงว่าตึกของเธอเนี่ยมันไม่ได้มีทางเลือกที่สองไม่มีเหตุฉุกเฉินที่เราจะอยู่ได้อย่างปลอดภัย ทำไมเราไม่มีหน้าต่าง อันนี้สิ่งที่ครูเขากังวลเนี่ยเราเห็นศาลา เห็นบ้านเห็นเรือนมีช่องลมมีหน้าต่างเพื่อระบายลมเพื่อความไม่แน่นอนประตูเข้าประตูออกสิ่งที่มันเป็นทางเลือกที่สอง บางครั้งเขามีความรอบคอบมีมุมมองมี เหตุสิ่งที่เขาเรียกว่ามองการไกล อาตมารู้จักโยมผู้หญิงคนหนึ่งนะ ชีวิตเขาไม่เคยทำงานเลยสามีเลี้ยงดีด้วยเพราะว่าสามีเป็น ก่อสร้างเป็นช่างใหญ่มีเงินมีทรัพย์ ให้เงินเลี้ยงให้เธออยู่ วันหนึ่งสามีแป๊กเลยจากเธอไป ทางเลือกที่สองของเธอไม่มีเธอไม่เคยทำงานอะไรเลยปรากฏว่าพอสามีจากไป ใช้ชีวิตไม่ถูกไม่รู้จะทำอะไรไม่มีรายได้ อันนี้ก็น่าคิดนะแล้วทางเลือกที่สองในชีวิตของโยมจะเป็นอย่างนี้ไหมถ้าพรุ่งนี้มีคนยื่นซองข่าวมาว่าเธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่ละเธอไปหางานทำที่อื่นพรุ่งนี้ตำแหน่งของคุณถูกโยกถูกย้ายแล้วคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้ ทางเลือกที่สองในชีวิตเราจะเป็นยังไง เธอกับฉันฉันไม่ไหวแล้วเราเลิกกันเถอะ ถ้ามีคนมาบอกเลิกคุณโยมวันพรุ่งนี้มีทางเลือกอื่นไหม หรือเตรียมไว้แล้วเรามีโลกหลายใบ ขอเป็นกำลังใจคนทุกคนนะ ในช่วงการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่บางทางเนี่ยมันอาจจะมั่นใจว่ามันสบาย แต่บางเส้นทางเนี่ยมันอาจจะขรุขระ มันต้องเหนื่อย มันต้องเจออุปสรรค เจอปัญหา แต่ว่าหลายคนเลือกที่จะเดินในทางที่ขมขื่น ในทางที่ขรุขระ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองมากมาย แล้วก็ใช้ความหมั่นเพียร ความเอาใจใส่แน่วแน่ไม่ท้อถอย ของคุณแม่มุ้ยเฮียงในวันนี้ถ้าทุกคนลองมองว่าเราไม่ต้องโทษอะไร ไม่ต้องบอกว่าทำไมไม่รักษาอย่างนี้ ทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ บนพื้นฐานการตัดสินใจมันไม่มีอะไรถูกทั้งหมด ไม่มีอะไรผิดทั้งหมด บนพื้นฐานของความผิดพลาดมันมีบทเรียน มันมีสิ่งที่เราจะต้องไปต่อนะครับ แล้วก็วันนี้ขอให้มองความทุกข์ความเดือดร้อนความเจ็บปวดในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบทเรียน เป็นบทศึกษาที่ทำให้เราเติบโตก้าวไปข้างหน้าเนาะ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นเรื่องธรรมดา หากถ้าว่าต้องเสียใจ โลกนี้เคยมีใครจะสุขได้เดียว ในยามที่ทุกข์ก็อาจจะหาสุขพบ ในคนที่เป็นทุกข์ก็ยังไม่แน่นะว่าจะมีทุกข์อะไรแฝงอยู่ ขอเป็นกำลังใจให้สุทน วงศ์สุทน พี่น้องวงศ์สุทน คนที่มาร่วมงานทุกคนนะ แม่จากไปแล้ว แต่พวกเราต้องบอกให้แม่มั่นใจละ แม่ไม่ต้องห่วงพวกเรา พวกเราจะดูแลกันเอง ทราบว่าตัดสินใจสร้างบ้านรวมตัวกันพี่น้องเพื่อจะมาพบมาเจอ ได้มาสังสรรค์กันพี่น้องรวมญาติ ก็ยังทำเถอะ ทำเหมือนเดิม ไม่มีแม่แต่ยิ่งต้องทำให้เหนียวแน่น ทำให้เกิดความสุข เกิดความเจริญในครอบครัว สามัคคีกันให้แม่ชื่นใจ เราเห็นคนที่มาร่วมงานไหม ด้วยความดี ด้วยคุณธรรมของลูกหลานที่มีต่อแม่และแม่มีต่อพวกเราเนี่ย ก็ทำให้เพื่อนพี่น้องที่มาด้วยความเต็มใจ เขาก็อยากเห็นชีวิตของพวกเราเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะ มาให้กำลังใจเจ้าภาพอาจจะอยู่ในภาวะหดหู่เสื่องซึมหรือเสียใจ อย่างพระเนี่ยก็ต้องมาปลอบโยนว่าอ่ะเป็นกำลังใจกัน เป็นเพื่อนกัน มีอะไรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ก็ยินดี วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัววงศ์สุทนนะ ด้วยความรักความอาลัยคุณแม่มุ้ยเฮียง ขอส่งกำลังใจให้ท่านสุดท้ายนี้ ผู้ใดเล่าเฝ้ารักถักทอ ผู้ใดกันปันจิตชีวิตใหม่ ผู้ที่สร้างร่างกายถ่ายหัวใจ ผู้ที่ให้กำเนิดเกิดเป็นคน รักสุดหวงดวงใจให้ห่วงหา รักล้ำค่ากว่าไหน เป็นน้ำฉ่ำกมล รักเหลือล้นจนสุดหยุดชีวา เราได้รักปักใจไม่เคยเปลี่ยน เราได้เรียนเขียนอ่านการศึกษา เราเติบใหญ่ใครเล่าเฝ้าเลี้ยงมา เราพึ่งพาอาศัยในพระคุณ คือความรักทักใจให้เลิศล้ำ คือสายน้ำนำพามาเกื้อหนุน คือยิ่งใหญ่ไพศาลล้านใบบุญ คือไออุ่นกรุ่นรักหลักศรัทธา คุณแม่มากยากเทียบเปรียบสิ่งไหน คุณแม่ใหญ่ไกลกว้างอย่างสุดหล้า คุณน้ำนมบ่มคนจนโตมา ฟ้ากว้างไหนได้สร้างคน แม่เรานั้นแม่อุทิศจิตใจให้กุศล แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเคียงคู่ตน แม่เลิศล้นทนทุกข์เพื่อลูกอยาก แม้ลำบากอยากอยู่ดูแลหลาน แม้มีงานการใดไถ่ถามหา แม้อยากขืนฝืนต่อก็ชรา แม้ถึงครามาป่วยด้วยห่วงใย สิ้นแม่ไปใจแตกแหลกสลาย สิ้นร่างกายหายโศก สิ้นร่างกายหายโรคโศกหวน สิ้นอ้อมกอดยอดหญิงสิ่งทั้งมวล สิ้นกระล้วนดับลับลงพลัน ดุจดังฟ้าพาใจให้สูญสิ้น เฝ้าถวิลยินแม่แค่ความฝัน พบใหม่หนอขอตามความผูกพัน เป็นแม่ลูกกันฉันใดไม่คลาดคลา ส่งกุศลผลบุญหนุนแม่ไว้ อุทิศให้ได้รับหลับเถิดหนา สู่สวรรค์ชั้นในที่ปลายฟ้า ทุกทิวาราตรีมีสุขเทอญ อโหรตมัตตันทิตัง ตังเม ภันเต กรัตโตติ ให้เราเป็นคนขยันทั้งวันไม่ซึมเศร้า นั่นแหละมีแต่ละวันที่นำโชค ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยช่วยดลบันดาลให้กับโยมญาติมิตรทุกท่านที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่มุ้ยเฮียงในวันนี้ จงมีกำลังกายที่เข้มแข็ง มีจิตใจเบิกบานผ่องใส มีสติ มีปัญญา มีความสามารถ จะประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆ หากเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 เดี๋ยว